บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งเทือระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งเทอรลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกว่าที่ใครคนหนึ่งจะผ่านด่านแห่งอันตรายในสังสารวัตรจนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องมีบุญบารมีมากทีเดียวและต้องไม่มีการมันใดมาขาัดขวางจึงได้เกิดเป็นมนุษย์และสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านถึงได้ตรัสเอาไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นะ่ะเป็นการยากเมื่อการเกิดเป็นการยากอย่างนี้แล้วเราก็ควรที่จะดำรงชีวิตยอยู่บนความไม่ประมาทและตระหนักถึงคุณค่าของการเกิดมาโดยใช้วันเวลาให้คุ้มค่าให้ผ่านไปพร้อมๆกับการสร้างบารมี ทำสิ่งที่ทําให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามันปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในเวลาที่สูญเสียไปก็จะไม่สูญเสียไปเปล่าเพราะมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นทุกๆวันต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตา จริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายสบายคล้ายกับเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กด ลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกักคะแนนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปรง่งแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสมมุติว่าเรานึกจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือ ทะลุปไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นของพระราชนตรยัยให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้ว กลมใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรัยแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สมาหังโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึ่งกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมีวาระแห่งพาสิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ ในเอกัญชลิกะเถราประธานาที่เก้าความว่าเราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้มีพระชวิวันเปล่งปลั่งดังทองพระนามว่าวิปัสสีเลิศกว่าผู้นำทั้งหลายเป็นระผู้กแกล้ากล้าทรงแนะนำดี ทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้ฝึกผู้คงที่ทรงมีวาทะมากมีสติสัมปชัญญะมากสเสด็จด,ดำเนินไปในระหว่างตลาดจึงมีจิตเริ่มใสมีใจสมนัตได้ประนมอัญชิีไหว้ในกลับที่เก้าสิบเอ็แต่กลับนี้ การที่เราได้ประนมอัญชรีไหวในเวลานั้นด้วยกรรมนั้นเรานำ่ไม่ได้รู้จักทุกขติเลยนี้ก็เป็นผลแห่งการประนมอัญชรีไหวคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมพิทาสวิโมกขแปและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทําเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เรากระทําในแต่ละวันในขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนมีผลต่อเราทั้งทางตรงและทางอ้อมสิ่งที่กระทํานั้นแยกได้สองประการใหญ่ๆก็คือกุศลแล้วก็อกุศล สิ่งใดที่ทําแล้วก่อให้เกิดความดีงามต่อตอนเองและผู้อื่นจะมีผลดีในภพชาตินี้และจะส่งผลไปยังภพชาติบึงหน้าให้เด้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามสิ่งนี้เรียกว่ากุศลแต่สิ่งที่ทําตรงกันข้ามหากว่าทําลงไปแล้ว ส่งผลให้มีความทุกข์ทรมานจนเป็นเหตุให้ต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิก็เรียกว่าอากุศลหรือพูดง่ายๆก็คือบุญกับบาปอุปกรณ์ในการสร้างบุญะบาปนี้เนะี่ยมีอยู่สามทางด้วยกันก็คือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ หากใครเนะี่ยรู้จักระวังกายวาจาใจไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศลทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลผู้นั้นก็ยอมได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตผู้เห็นภายในโลกนี้และโลกหน้าอาวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราสามารถที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญได้ทั้งนั้น บัณฑิตผู้รักบุญต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มิน่าจะอำนวยให้สร้างบุญก็สามารถที่จะหาบุญได้เหมือนเรื่องราวของนักสร้างบารมีในการก่อนที่หลวงพ่อจะนํามาเล่าในวันนี้นเป็นเรื่องราวที่ควรแก่การอนุมโมทนา และควรเอาเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีเป็นเรื่องของพระเถระที่ท่านเดกลาววาจาในข้างต้นท่านได้ระลึกถึงผลบุญที่ตัวท่านเองได้ประสบมาในภพชาติก่อนท่านได้มีโอกาสสังสมบำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ถ้าได้สั่งสมบุญนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งประนิพานตามสมควรแก่อัตภาพแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษที่พอระลึกถึงแล้วเกิดมหาปิติแต่อย่างใดชีวิตได้เวียนว่ายตายเกิดตามพบภูมิต่างๆบางพบบางชาติก็เกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ไปด้วย โภคทรัพย์สมบัติบางพบบางชาติก็เกิดมาในตระกูลที่ยากจนมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะี่ยไม่ยาวนานทีเดียวจนกระทั่งมาถึงยุคที่สว่างสวัยที่สุดยุคหนึ่งในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี พระองค์มีพระชนมายุถึงหนึ่งแสนปีทีเดียวเมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงประกาศพระสัทธรรำไปทั่วชมพูทวีปทำให้ผู้มีบุญได้เข้าถึงกายธรรมรหัสกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนามากมายกายกองทีเดียว จนกิติศัพท์อันดีงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าแพ่กระจอไปทั่วสารทิศในยุคนั้นพระเถระได้บังเกิดในเรือนของตระกูลแห่งหนึ่งท่านเป็นเด็กที่มีใจน้อมไปในทางกุศลมีจิตใจอ่อนโยนเปี่ยมไปด้วยเมตตาจนกระทั่งเจริญวัยบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ได้ยินข่าวคราวการบังเกิดขึ้นของพระสมมาสัมพุทธเจ้าประธรรมและประสงค์แม้ว่าจะไม่เคยเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เลยแต่ก็หาโอกาสไปฟังธรรมจากพระสาวกผู้สิจาริกมายังนครที่ท่านอาศัยอยู่เรื่อยๆท่านคิดอยู่ในใจเสมอว่า สักวันหนึ่งเรานะคงจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรตนตรัยอย่างแรงกล้าและไม่เคยพลรราดโอกาสที่จะทำความดีเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จผ่านมาทางพระนครน,นั้นวันรุ่งขึ้นก็ได้เสด็จออกบินาบาตในพระนครเพื่อโปรดสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายในวันนั้นกุลบุตรได้เข้าไปทําธุระบางอย่างในพระนครก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังบินดะบาดอยู่ล้วได้เห็นพระจับพันรังสีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายก็คิดว่าเราเคยได้ยินกิติศัพท์เกี่ยวกับพระบรมศาสดามามากว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการวันนี้ ความปรารถนาของเราที่จะได้เห็นพระพุทธองค์สมหวังแล้วแต่เราเพิ่งเดินทางออกมาจากเรือนไม่มีทายรรมติดมาเลยแม้สักอย่างเดียวเราจะเอาบุญกับพระบรมศา,ศาสดาอย่างไรหนอเมื่อคิดอย่างนี้ท่านก็ใช้ปัญญาไตรตรองว่า แม้จะไม่มีสิ่งของในมือทั้งสองเราก็จะใช้มือของเรานี่แหละเอาบุญกับพระองค์ว่าแล้วท่านกบทำความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ได้ยืนเอามือทั้งสองประคองอัญชลีด้วยความเคารพนอบน้อมหลังจากวันนั้นผ่านไปทุกๆครั้งที่กุลบุตร มองมือทั้งสองข้างของตัวเองก็จะเกิดมหาปิติอยู่ตลอดเวลาว่ามือของเรานี้เนะ่ยเป็นมืออันเป็นมงคลหนอที่เราได้นำมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านระลึกถึงผลกรรมที่ทำเพียงเท่านี้เนะ่ยจนกระทั่งละจากโลกไปด้วยบุญนั้น ทำให้ท่านท่องเที่ยวในเทวดาและมนุษย์ยโลกเมื่อเกิดในหมู่เทวดาก็เป็นที่เคารพเกรงอกเกรงใจของทวยเทพทั้งหลายมเมื่อมาเกิดในหมู่มนุษย์ก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจและเป็นผู้ควรแก่การบูชาของมนุษย์ในทุกที่ทุกสถาน ท่านเสเวยสมบัติทั้งสองนับพบนับชาตไม่ท้วนจนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้เนะี่ยท่านได้มาบังเกิดในตระกูลผู้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติทั้งหลายมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายด้วยบุญเก่าที่ท่านสั่งสมมาพอได้ยินข่าวการอุบัติขึ้นของพระราตนาตรยัย ก็เกิดเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยมจึงตัดสินใจสละความสุขสบายทางโลกออกบวชในพระศาสนาเมื่อบวชแล้วก็ได้ทูลขอวิธีการปฏิบัติธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วท่านก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่เคยประคองอัญชรีต่อพระวิปัสสีพุทธเจ้าทำให้ท่านใช้เวลาไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตกำจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้นและด้ยวยอนาจบุญที่บำเพ็ญมาในการก่อนเป็นเครื่องสนับสนุนจึงทำให้ท่านปรากฏนามว่าเอกันเชลิกเถระ เมื่อท่านาระลึกถึงบุปกรรมที่ได้ทำมาก็เห็นเรื่องราวทั้งหมดเหมือนผลมะขามป้อมที่วางอยู่บนฝ่ามือบังเกิดปีติสมนัตจึงประกาศการสร้างบุญของท่านว่าผลแห่งบุญนี้นะ่ยยิ่งใหญ่เกินประมาณ เราได้สร้างบุญเล็กน้อยด้วยการประคองอัญชลีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นยังมีอนันในสงยิ่งใหญ่เพียงนี้สองมือที่ได้กราบไหว้ผู้ทรงศีลเป็นมืออันเป็นมงคลจริงหนอเพราะสามารถอำนวยสมบัติทั้งที่เป็นโลกิศทรัพย์และอริยทรัพย์ให้บังเกิดขึ้น กิจทุกอย่างที่ควรทำเราได้ทำเสร็จสิ้นแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ได้กระทำแล้วเห็นไหมจ๊ะว่ามือทั้งสองข้างที่อยู่กับตัวเรานี้เนะี่ยมีความสำคัญกับชีวิตเราทั้งพบนี้และพบหน้าหากมือนี้ได้อัญเชิีบูชาผู้ประพฤติทธรรม มือนั้นก็เป็นมงคลเพราะทำในสิ่งที่ควรทำแต่ถ้าว่าหากนำมือนี้นะ่ยไปสร้างบาปอากุศลก็เป็นมืออับปมมงคลก่อให้เกิดแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบ32ก็ควรจะใช้ทุกส่วนของร่างกายนะ ให้เป็นทางมาแห่งบุญให้มากที่สุดนะจ๊ะใช้กายวาจาใจใช้ความคิดคำพูดและการกระทาให้เป็นไปเพื่อมรักผลนิพพานให้ได้ในวาระแห่งบุญใหญ่ที่จะมาถึงนี้นะี่ยคืองานวันสลายร่างคุณยาอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง เป็นมหาปูชนียาจารย์ผู้เลิศในวันนั้นจะมีพระเถรานุเถระเดินทางมาจากทั่วประเทศสามหมื่นกว่าวัดเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญแล้วก็มาเป็นเกียรติให้กับคุณยายหลวงพ่ออยากจะเชิญชวนลูกทุกๆคนให้มาเอาบุญกับคุณยาย และพระเถรานนเถระทั่วสังฆมนทนในวันนั้นนอกจากเราจะได้รับบุญกันอย่างเต็มที่แล้วก็จะได้ใช้มือทั้งสองของเราเนี่ยให้เป็นมงคลด้วยการอัญชิีวันทานพระเถรานุเถระผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกมาทำกายวาจาใจของเรา ให้เป็นมงคลกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนวยพรให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลามาเทมามีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบาร,รมีในชาตินี้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญคำจุนพระพุทธศาสนาคิดอะไรในสิ่งที่ดีขอ้สมความปรารถนาให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน 嗯。Uh